ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติวัดเขียนเขต พระอารามหลวง อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 1 ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม องค์อุปถัมภ์ชมรมรักบวรรักศีล 5 ปทุมธานี ได้มอบข้าวสารอาหารแห้งจำนวน 220 ชุด เป็นสาธารณสงเคราะห์ให้กับคุณภาสกร บุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เพื่อส่งต่อให้เหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี มอบแก่ประชาชนผู้ยากไร้ ด้อยโอกาส และประสบสาธารณภัยในจังหวัดปทุมธานีต่อไป ทั้งนี้คุณสุดาลักษณ์ ชินวิรารัตน์ ประธานชมรมรักบวรรักศีล 5 ปทุมธานี ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์ พร้อมด้วยคุณองอาจ ธรรมนิทา เลขานุการชมรมรักบวรรักศีล 5 ปทุมธานี ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์ และเลขานุการพุทธสมาคมจังหวัดปทุมธานี ผู้แทนองค์กรภาคีความร่วมมือ ร่วมส่งมอบในครั้งนี้ค่ะ